แก่ใจ แต่เธอไม่กล้าจะบอกว่าเรานั้นมีความต่างไม่อาจร่วมทางเธอรู้แก่ใจ ว่าเราไปกันไม่ได้ สิ่งที่เธอนั้นยังต้องการฉันไม่อาจทำให้พอ
ขอบคุณครับ
เยี่ยม อาไม่ผิดหวังจริงๆคนมีฝีมืองี้แกยังว่ากระจอกอีกเหรอฮะ
คืนนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเล่นที่นี่ครับผมจะไม่มาอีกแล้ว อ่า แต่ขอบคุณมากนะครับสำหรับเสียงตบมือ ผมจะเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดชีวิตครับ ขอบคุณมากครับ
อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆเขาจะออกซะล่ะ
ผมบอกไงครับ เป็นวงแก้ขัดเท่านั้นนะฮะ ยังไงเขาก็ต้องออก จะไปสนใจเขาเลย
เอก เวลาคิดเนี่ยใช้สมองคิดนะ คนเก่งๆอย่างนี้แกไปตามกลับมาให้ได้เดี๋ยวนี้เลย
พี่เพชร พี่เพชรเดี๋ยวสิพี่เพชร
เฮ้ย ไอ้เพชร เดี๋ยวนี่นี่แกจะบ้าไปแล้วเหรอ
จะให้ฉันทนทำงานกับคนที่ทำร้ายแก นี่คือทางออกที่ถูกแล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ เอาออกไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ถ้าขืนทำที่เนี่ยต่อไปนะ